สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amin TV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาคุยถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับ ตัวของ ไลน์แมน ประกาศมานะครับว่างดการติดต่อที่ไม่จำเป็นในขณะส่งจัดส่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาสิบหายแล้วซูมข้างนอก อ่ะนะครับ พอดีเฮียใช้แอปตัวนี้พอดี อาจจะมีอาการของน้อยบ้างนิดหน่อยนะครับ คือข้อดีนะครับ มันก็จะบอกประมาณว่าลดขั้นตอนประหยัดเวลาเพิ่มความพึงพอใจนะครับ เพิ่มความราบรื่น แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายก็หลักๆก็คือค่าโทรนะครับ ซึ่งเฮียมองว่าเรื่องค่าโทรเนี่ยทุกคนเตรียมตัวมาอยู่แล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อ นะครับ ในส่วนของ ขั้นตอนการทำงานนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเรารับงานกำลังเดินทางไปที่ร้านนะครับ พฤติกรรมที่เราต้องทำ นะครับ ควรจะทำ เขาบอกควรทำเนาะก็อย่าโทรหา ก็คืองดการโทร โดยการแจ้งสถานะไปทางแชทเท่านั้นนะครับ เฮียคิดว่าหลายๆคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันเนี้ย ลูกค้ารู้จักแชทของ ไลน์แมน ลูกค้าบางท่าน ส่งมาเลยว่ายืนยัน เป็นการติดนิสัยไปแล้ว นะครับ แล้วก็เขาให้แจ้งสถานะในแชท ตามความจำเป็นเท่านั้นนะครับ กำลังเดินทางไปยังร้านอาหารครับ กรุณารอสักครู่ค่ะนะครับ อันที่สองนะครับ ถัดไปพฤติกรรมที่ไม่ควรทำก็คือแน่นอนเราจะไม่เราจะโทรให้น้อยที่สุดเฮียคิดมองว่าเฮียคิดว่าโทรให้น้อยที่สุดละกัน อย่างน้อยแชทไปแล้ว ไม่ตอบกลับ ค่อยโทรนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อความที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเช่นยืนยันออเดอร์ไหมครับ ที่จะที่อยู่จะส่งตามหมุดเลยนะครับ อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เฮียส่วนมากทุกคนเฮียคิดว่าก็คือจะสวัสดีครับ ตามที่สั่งนะครับ แล้วก็ อ่า ตามที่ปักหมุดสติ๊กเกอร์สามอันน่ะ ปกติเขาก็ก็จะเฮียคิดว่ามันจะน่าจะส่งเฮียทุกคน เพราะเฮียก็ส่งสามอันนั้นตลอด นะครับ เมื่อไปรับอาหาร นะครับ อันนี้เขาบอกว่าข้อบังคับว่าไรเดอร์สามารถเดินทางไปที่ร้านได้ทันทีหลังจากรับงานไม่จำเป็น อันนี้เฮียจะบอกว่าอย่าพึ่ง ให้สถานะมันขึ้นว่า ร้านร้านค้ารับอาหารแล้วก่อน เพราะว่าบางร้านเนี่ยบางทีเนี่ย อ่ามือถือเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับตัวแล้วบางที มือถือ ไม่ใช่ของหมดเขากดยกเลิกได้นะครับ ร้านค้าอย่าพึ่งไปให้ดูสถานะที่มือถือก่อน นะครับ เมื่อรับอาหารและกำลังเดินทางไปยัง ผู้ใช้บริการก็คือลูกค้านะครับ ตรวจสอบออเดอร์ให้ถูก <coughs> ถูกต้องอันนี้คือรับอาหารมาแล้วนะครับ ตรวจสอบออเดอร์ให้ถูกต้องก็ข้อความส่วนมากก็จะเป็น อ่ารอทำอาหารสักครู่นะครับ แล้วก็กำลังเดินทางไปหาคุณลูกค้าประมาณนี้ก็ส่งสติ๊กเกอร์ว่ากำลังไป นะครับ อันถัดไป นะครับ ก็ ข้อเสนอแนะของเมื่อกี้ก็คือเลือกวิธีการแชท แทนการโทรเพื่อสื่อสาร กับ ผู้ใช้บริการ สื่อและสื่อสารเฉพาะเรื่องที่จำเป็น แน่นอนอันนี้เขา ไลน์แมนให้โฟกัสที่แชท น้อยน้อยที่สุด พูดง่ายว่าน้อยที่สุดแล้วกัน เมื่อเดินเมื่อ เดินทางถึง จุดส่งพฤติการที่ควรทำ นะครับ ก็จะมี เหมือนกันนะครับ ถ้าเขาหมายเหตุมา เฮียเฮียจะไอ้นี่เสมอ อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าทราบรายละเอียดสถานที่ส่งชัดเจน ไรเดอร์ต้องการตรวจสอบที่หมายเหตุ ก็คือประมาณว่าดูหมายเหตุดูโน้ตนู่นนี่นั่น แต่เฮียอยากจะให้ย้ำอีกทีนึงว่า บางครั้งอ่ะ ลูกค้าคิดว่า จริงๆอะลูกค้าปักหมุดอ่ะ บ้านเลขที่มันถูก แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นไรเดอร์ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันถูกหรือผิด แนะนำ ยอมเสียค่าโทร เฮียก็โทรแหละ ย้ำอย่างเช่นวันนี้ที่เจอเหตุการณ์ก็คือ อ่า บางทีอ่ะคนรับใช้ออกมารับของ เขาอ่ะบางทีอ่ะเป็นคนต่างด้าวบ้างนะครับ หรือเป็นคนที่จำชื่อนายไม่ได้ ชื่อจริงอย่างเงี้ย เราบอกชื่อจริงไปเขาทำหน้างง เออ นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราส่งผิดบ้านเมื่อไหร่เราซวย อย่าลืมนะครับ เราส่งผิดบ้านเมื่อไหร่เราซวย กรณีที่จำเป็นที่ต้องวางอาหารไว้แน่นอนครับ แจ้งตำแหน่งที่วางพร้อมถ่ายรูปอันนี้แน่นอนทุกคนทำกัน นำส่งอาหารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางไว้แล้วก็ถ่ายรูปให้เขา นะครับ กรณีที่ลูกค้าไม่ตอบแชทหรือไม่ทราบรายละเอียด สถานที่จัดส่งอ่าเห็นไหม เขาก็บอกว่าให้เราโทรอยู่ดี แน่นอนเราก็โทรถ้าสถานที่นั้นไม่ชัดเจน เราดูหมายเหตุเราซูมแมปแล้วไม่ชัดเจนเราก็โทรแค่นั้นเองครับ <coughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกรณีที่ ติดต่อไม่สำเร็จหลังจากที่ ถึงที่หมายปลายทางพยายามติดต่อลูกค้า อย่างน้อยสามครั้ง ไม่ต่ำกว่าสิบนาที อย่างน้อยสามครั้งไม่ต่ำกว่าสิบนาที นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่แล้วเนี่ย การเคลมอาหารตอนนี้ไม่ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ เพราะเราสามารถเคลมได้ในแชท แต่แน่นอน กูก็ไม่รู้ว่าระบบอะ เอ ไอ อะมันจะ เกิดบั๊กหรือมัน support เราแค่ไหน ระบบบอกให้ทำแบบนี้ แล้วมันจะคืนค่าเคลมให้กูไหมล่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนาะ ค่าการเคลมอาหารก็คือว่าเมื่อเราถึงแล้วที่หมายเราก็กดถึงที่หมายใช่ปะ มันจะให้เราถ่ายรูปแล้วกดถอยก่อน นะครับ เห็นไหมว่าเรามาดูตรงนี้ ส่วนของการโทรเนี่ยโทร สามครั้ง ภายในสิบนาทีต้องมากกว่าสิบนาทีนะเดี๋ยวเรามาดูตัวของ เห็นไหมว่ามันบอกว่า สิบเอ็ดโมง สิบนาทีถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม แน่นอนประมาณสักเกินสิบนาทีแล้วกัน นะครับแล้วก็แคปตัว ไอ้นี่ไปนะครับส่ง ทุกอย่างไปในแชทนะครับเนี่ยส่งไปในแชทลูกค้าก่อน นะครับทำตามนี้โอ้วุ่นวายเหมือนกันนะบางทีอะ อ่ะแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะครับแล้วก็ ทำการ ยกเลิกออเดอร์เนื่องจากไม่ได้ตอบรับจาก ท่านผู้ใช้บริการหลังจากพยายามนำส่งออเดอร์ตามที่จุดหมายที่กำหนดแล้วนะครับเราก็ทำทำทำอย่างนู้นปุ๊บ แล้วก็เราก็ทำการยกเลิกตามนี้ นะครับด้านล่างนะครับ แต่สำหรับเฮียคิดว่ากูติดต่อ ซี เอส ดีกว่า นะครับอ่ะ อันนี้นะครับเขาก็ประมาณ ข้อนี้ทุกคนน่าจะได้อันนี้แหละเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ว่า เฮียคิดว่า <coughs> ปกติแล้วอ่ะ เราก็ส่งแชทและหลักๆลูกค้าตอนนี้ลูกค้าแชทเป็นหลักอยู่แล้วถูกปะลูกค้าแชทกับเราเป็นหลักอยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮียคิดว่าลูกค้ามีแชทอย่างเฮียสั่งไลน์แมนเฮียกดแชทเลยนะครับก็จบนั้นเลย นะครับในส่วนตรงนี้นะครับถามถ้าถามเฮียเนาะ ทำตามเขาก็ได้ นะครับแต่เราจะเชื่อใจได้ไงว่าเราจะ ไม่โดนไอ้นี่ ถูกไหม ถูกปะ อันเนี้ยเมื่อคืออันเนี้ยเคสต่างจังหวัดเขาทำมาแล้วถูกปะตอนนี้ก็หัวเมืองใหญ่ๆก็เริ่มทำกันก็ทำตามก็ได้นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราก็จะโทร เนาะก่อนออกจากร้านเราก็จะโทรเพราะว่าเราอยากรู้ว่าส่งที่ไหนนะ แน่นอนก่อนจากร้านถ้าเราโทรปุ๊บ ส่วนมากที่เฮียโทรไปอ่ะเฮียไม่ได้ โทรไปเพื่อยืนยันอาหารนะ เฮียจะโทรไปเพื่อยืนยันว่าส่งที่ไหน แล้วเฮียจะบอกลูกค้าว่ากำลังรออาหารอยู่ ถูกปะเราไม่เราไม่ได้บอกว่ายืนยันตามที่สั่งนะไม่ใช่ นะครับถ้าถ้าลูกค้าไม่ตอบแชทลูกค้าไม่รู้จักแชทอย่างเงี้ย เฮียก็จะโทรไปถามว่าปลายทางส่งตรงนี้ใช่ไหมครับซอยนี้นะครับเข้าไปประมาณนี้ลูกค้าก็อธิบายนู่นนี่นั่น ก็แค่นี้ก็จบนะครับหลักๆแล้วเฮียคิดว่าเงื่อนไขเนี้ยเขาพยายามดึงให้ไรเดอร์เข้าไปอยู่ที่แชทมากที่สุดเพื่อจะประหยัด เพื่อจะประหยัดในการในการโทรศัพท์แค่นั้นเองแต่การโทรศัพท์เฮียมองว่ามันไม่ได้เปลืองหรอกเพราะบางคนน่ะ ใช้โปรโปรโมชั่นโทรถูกอยู่แล้วนะครับ แค่นั้นเอง นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ใครอยู่จังหวัดไหนมีการเงื่อนไขประกาศแบบนี้ของ ไลน์แมน ที่ประกาศแล้วเป็นยังไงบ้างมีการเคลมอาหารแล้วหรือยังเคลมแล้วเป็นยังไงช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับสวัสดีครับ